สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนัดบรรณาสุชาวดี Channel วันนี้นะก็มีแบบบ้านโมเดิร์นหลังคา4สเต็ปหลังนี้มาให้ทุกคนนะคะได้ชมภายใน เรามาดูภายในนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ บ้านโมเดิร์นหลังคา4สเต็ปหลังนี้ก่อห้องไปแล้ว3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องรับแขก1ระเบียงกว้าง อันนี้ก็เป็นแบบแปลนภายในคร่าวๆนะคะสานัทก็เอามาให้FC ทุกคนทุกท่านได้ชม เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดภายในบ้านหลังนี้กันนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เปิดช่องละ4เมตร50ความกว้างของด้านหน้า 9 เมตร ในส่วนของด้านข้างก็จะเปิดช่องละ 4 เมตรนะคะ ทุกช่องเลยด้านข้างนะคะ ก็ยาว 16 เมตร กว้าง 9 เมตร ยาว 16 เมตรนะคะ มาดูในส่วนห้องนอนห้องที่1นะคะ ห้องนอนห้องที่ 1 ความกว้าง4เมตร50คูณ4เมตร ความกว้างห้องที่2นะคะ4เมตร50คูณ4เมตรเช่นกัน ความกว้างห้องที่3 4เมตร50คูณ4เมตร เช่นกันนะคะ ในส่วนห้องรับแขกนะคะ ความกว้าง4เมตร50คูณ8เมตร ห้องรับแขกห้องโถงนะคะ ก็จะกว้างยาวแบบนี้เลยนะคะ กว้างมากๆ ถัดจากห้องโถงเข้าไปจะมีทางเดินนะคะ ก็จะเป็นช่องทางเดินตรงนี้ไว้นะคะ ความกว้าง 1 เมตรคูณ4เมตร ในส่วนของทางเดินนะคะ จะเป็นช่องว่างแบบนี้เลย ในส่วนของทางเดินเข้ามานะก็จะมีห้องนอนนะคะอยู่ในโซนด้านหลังนี้ด้วยนะคะ1ห้อง ถัดจากห้องนอนนะคะ ก็จะมีห้องน้ำความกว้างของห้องน้ำนะคะ3เมตร50คูณ4เมตร บ้านหลังนี้นะคะ3ห้องนอน1ห้องน้ำ1ห้องรับแขก ในส่วนของห้องครัวจะต่อเติมออกไปด้านหลังนะคะ บ้านหลังนี้จะทำในส่วนของตัวบ้านก่อนนะทั้งหมดนี้เลย พื้นที่ใช้สอยทั้งหมดค่ะ144 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 1 ห้องรับแขก 1 ห้องน้ำ 1 ระเบียงกว้าง 144 ตารางเมตร ณ ตอนนี้นะคะ งบประมาณก็หมดไปแล้ว 300,000 บาทสำหรับบ้านหลังนี้ออกแบบภายในนะคะ ได้สวยบ้านโมเดิร์นหลังคา4สเต็ปหลังนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอย 144 ตารางเมตร ถ้าเกิดว่าเราใช้เป็น 2 ห้องนอนนะห้องนอนห้องที่3นะคะ เราก็สามารถทำเป็นห้องครัวได้ หลังนี้ก็จะได้ 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว โดยที่งบประมาณก็ไม่บานปลายนะคะ งบประมาณก็จะเสร็จสรรพเลยนะคะสำหรับบ้าน 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวนะคะ รูปแบบนี้นะคะก็สามารถวาดแปลนออกมาได้หลาย ๆ รูปแบบเลยท่านใดสนใจนะคะอยากจะให้สาวนัทวาดก็คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนะคะสาวนัทก็จะมาร่างแบบแปลนภายในให้ชมอีกนะคะ ว่าสามารถทำแบบแปลนภายในได้กี่รูปแบบนะสำหรับบ้านโมเดิร์นหลังนี้นะคะ แบบแปลนภายในหลังนี้นะคะสาวนัทก็วาดออกมาให้ชมคร่าวๆเผื่อจะเป็นประโยชน์เพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาแบบบ้านนะคะ ประมาณ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำก็จะได้ประมาณนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ฝากกดติดตามนะคะ กดไลค์สั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปสาวนัทพาชมบ้านแบบบ้านสวยๆ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ